ล่าสุด คณะกรรมการปปชได้มีมติเลือกท่านสุชาติ กรรมการปปชขึ้นมาเป็นประธานปปช โดยมีเสียงชนะห้าต่อสอง สองเสียงนั้นประกอบด้วยท่านเอกวิทย์และท่านแมนรัตน์ อีกห้าเสียงนั้นเลือกท่านสุชาติขึ้นมาเป็นประธานปปช ท่านสุชาติเป็นคนที่ตรงไปตรงมา น่าสนใจมาก ในขณะนี้มันมีเรื่องบางเรื่อง ที่อยู่ในปปช กำลังเข้มงวด จากคู่ขัดแย้งระหว่างพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาและ สุรเชษฐ์หักพาล ที่มีเรื่องมีราวกันอยู่ จักรทิพย์ชัยจินดาได้เข้าไปยกคณะเข้าไปชี้แจง ข้อกล่าวหาซึ่งเป็นครั้งแรก ที่ได้มีโอกาส เข้าไปชี้แจง หลังจากที่ถูก คณะอนุกรรมการปปชในยุคของคุณสุภาปิยจิตติ กล่าวหา โดยพึ่งพาข้อมูลจากผู้กล่าวหาอย่างเดียว ไม่ได้ให้โอกาส ให้ผู้ถูกกล่าวหาได้ชี้แจง แล้วจนกระทั่งเรื่อง ที่คณะอนุกรรมการชุดคุณสุภาปิยจิตติ ส่งเข้าไปในคณะกรรมการปปชครั้งแรกเพื่อให้ ชี้มูลตามที่คณะอนุกรรมการแจ้งมา การประชุมครั้งแรกนั้นก็มีการชี้มูลไปตามนั้น ยกเว้นเสียงเดียวที่ยังไม่เห็นด้วยคือท่านสุชาติ ตามกฎกติกาปปชแล้ว เมื่อคณะกรรมการชุดใหญ่ชี้มูลครั้งแรกแล้วต้องมีการประชุมครั้งที่สองเพื่อย้ำ รับรองการชี้มูลครั้งแรก แต่พอประชุมครั้งที่สอง ในยุคที่คุณ ประธานปปชคนเก่าคุณวัชรพลเป็นประธานอยู่ กับมีการ ถกเถียงกันพอสมควร เพราะว่าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานั้นได้ทำหนังสือร้องเรียนไป อุทธรณ์ไปว่า ตั้งแต่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหานั้น กลุ่มตัวเองและข้อมูลทั้งหลาย ไม่ได้รับการพิจารณาจากคณะอนุกรรมการเลยขอโอกาสในการไปชี้แจงด้วย ก็เลยให้มีการเอาไปพิจารณากันใหม่แล้วเปิดโอกาสให้ชี้แจง และนี่ก็มีการไปพบปะกันแล้ววันที่หนึ่งวันที่วันเมื่อวานนี้เวลา สิบสามนาฬิกาซึ่งผมยังไม่รู้ผลว่าเป็นยังไง อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าคณะอนุกรรมการอีกชุดหนึ่งที่นำโดยท่านเอกวิทย์ ก็ทำเรื่องชี้มูลกรณีเว็บพนัน ซึ่งมีพวกมินนี่แล้วก็พวกลูกน้องของสุรเชษฐ์หักพาล เป็นผู้ถูกกล่าวหา ก็ปรากฏว่ามีข่าวออกมาว่า คณะกรรมการที่ท่านเอกวิทย์เป็นประธานนั้น ชี้มูลว่าคณะของสุรเชษฐ์หักพาลและก็ลูกน้องนั้นไม่ผิด เพราะไม่ได้เกี่ยวพัน นะ แต่ว่าโยนทั้งหมด ไปที่คนคนหนึ่งชื่อพันตำรวจโทคริต พันตำรวจโทคริตนั้นเป็นใครมาจากไหน พันตำรวจโทคริตนั้นเป็นตำรวจคนสนิทของสุรเชษฐ์หักพาล และเป็นผู้ที่ถือคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปซึ่งมีข้อมูลมากมายมหาศาล โดยทุกคนอ้างบอกว่าพันตำรวจโทคริตคือคนที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนัน ไม่ใช่คนดังกล่าว ทีนี้ก็เลยมี เมื่อจะชี้มูลแบบนี้ก็ต้องเอาเข้าคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ ซึ่งชุดใหญ่ก็คือชุดที่เพิ่งได้เลือกตั้งใหม่เสร็จคือให้ ท่านสุชาติเป็นประธานปปช ขึ้นอยู่ชุดใหญ่จะเห็นด้วยกับชุดเล็กไหมชุดอนุกรรมการว่าชี้มูลว่าพวกนี้ไม่ผิดผิดแค่คนเดียว ทีนี้ก็มีปัญหาก็คือว่า ฝ่ายผู้กล่าวหาคือตำรวจที่ทำคดีนี้ ก็บอกว่า คณะกรรมการอนุกรรมการชุดของ ท่านเอกวิทย์นั้นพิจารณาเฉพาะคำแก้ข้อกล่าวหาของ กลุ่มของของของคุณ สุรเชษฐ์หักพาลและพรรคพวก แต่ไม่ได้พิจารณาหลักฐานต่างๆที่กลุ่มผู้กล่าวหาคือตำรวจผู้คุณทำคดีนั้นเสนอไป นี่คือความขัดแย้งที่เกิดขึ้น อุปมาใหม่ก็เหมือนกับที่พันเอกพลเอกจักรทิพย์ เคยโดนชี้มูล แล้วก็โวยวายออกมาว่าเฮ้ย ผมไม่ได้มีโอกาสได้ชี้แจงเลยแม้แต่นิดเดียว ขอให้ผมได้ชี้แจงหน่อยได้ไหม เอาละทีนี้ก็มาถึงเรื่องนี้ละ ก็กลายเป็นตำรวจที่ทำคดีนี้เรื่องเว็บพนันก็บอกว่า ทำไมไม่พิจารณาข้อหาข้อกล่าวหาและหลักฐานที่ผมส่งมาให้หมด เดิมทีจะมีการประชุม คณะกรรมการปปชแต่เลื่อนไปเพราะว่าคนที่มายังไม่ ครบ ก็เลยเลื่อนเป็นอาทิตย์หน้า ถ้าคณะกรรมการปปชเห็นชอบเห็นพ้องต้องกันกับ คณะอนุกรรมการชุดที่ท่านเอกวิทย์ เป็นประธานอนุกรรมการแล้วก็แสดงว่า สุรเชษฐ์หักพาลและก็ลูกน้องที่เป็นใกล้ชิดนั้นก็สามารถจะหลุดจากข้อกล่าวหาได้ แต่ข้อกล่าวหาทั้งหมดก็จะถูกทุ่มไปที่พันตำรวจโทคริต เหมือนกับว่าคริตนั้นยินยอม ที่จะเป็นแพะรับบาปหรือเป็นคนที่รับอยู่คนเดียว อะไรมากูรับอยู่คนเดียว แล้วกูจะปัดไปหมดทุกคนว่าไม่เกี่ยวยกเว้นกูเกี่ยวคนเดียว และนี่คือล่าสุดที่เกิดขึ้น ท่านผู้ชมครับ ผมต้องเรียนชี้แจงบางเรื่อง ผมโดนพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาท แปดคดี เจ็ดคดีฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ในเจ็ดคดีนั้นมีอยู่หกคดี ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ชี้ว่ามีมูล แล้วในหกคดีนั้นก็มีคำสั่งมาจาก ท่านทิบดีว่าให้จบภายในหกเดือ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 น แล้วลูกน้องคุณสุรเชษฐ์ก็ใช้มินี่ ฟ้องผมที่จังหวัดเลย คดีหมิ่นประมาทเช่นกัน ผมก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรผมก็สู้คดีสุดฤทธิ์ ถามทนายผมได้คุณปุย เรียกผมไปผมก็ไปผมให้การ แล้ววันที่จะต้องนัดสืบพยานก็คือพอชี้มูลแล้วต้องนัดพร้อม จำเลยโจทก์มาพร้อมกันแล้วก็เอาบัญชีพยานมาว่าจะสืบใครบ้างผมก็ใส่บัญชีพยานผมไปเต็มที่โดยที่ไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้น ปรากฏว่า จู่ๆท่านผู้ชม ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย คุณสุรเชษฐ์หักพานถอนฟ้องผมหมดทุกคดี ถอนฟ้องเลย คือการถอนฟ้องนั้นจะมี คำหมายความหมายในการอธิบายว่า ถอนฟ้องเพราะว่าโจทก์และจำเลยตกลงกันได้ แต่เนื่องจากเขาถอนฟ้องโดยที่ไม่ได้คุยอะไรกับผมก็กลายเป็นว่า โจทก์ไม่ประสงค์ที่จะดำเนินคดีต่อไป ผมไม่เคยรู้เรื่องเลย จนกระทั่ง คุณ นิติธรล้ำเหลือ นกเขามาบอกผม บอกว่าพี่ โจ๊กมันถอนฟ้องพี่หมดแล้วนะ ไม่มีเงื่อนไข เพราะเดิมทีนั้นเนี่ย แล้วในที่สุดก็ถอนฟ้องที่จังหวัดเลยด้วยสรุปแล้วแปดคดีถอนฟ้องหมดเลย นิติธรล้ำเหลือก็บอกว่าพี่ สุรเชษฐ์หักพานบอกว่าสิ่งที่เขาทำผิดพลาดยิ่งใหญ่สุดในชีวิต คือมาฟ้องพี่ เพราะพี่สู้ทุกคดี พี่ไม่เคยถอย ผมก็บอกว่าเฮ้ยนกเขา พี่ไม่รู้นะว่าเขาถอนฟ้อง เขาตัดสินใจถอนฟ้องทันทีเลย เขาขอเข้ามาพบพี่ก่อนถอนฟ้องผมไม่ต้องมาพบ ผมบอกท่านนกเขาไปบอกว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่อยากทะเลาะกับผม คุณอยากถอนคุณถอนไปเลย แต่การถอนไม่ได้เป็นเงื่อนไขนะ ที่ผมจะไม่พูดถึงคุณ เพราะหลักการผมมีอยู่ จริงๆแล้วการไม่ถอนเนี่ยกลับดีกับผมซะด้วยซ้ำเพราะผมมั่นใจ การสู้คดีถึงแม้ผมจะแพ้คดีที่ศาลอาญากรุงเทพใต้แต่ผมมั่นใจว่าอุทธรณ์ฎีกาผมชนะแน่นอนผมไม่เคยกลัว แต่ช่างมันเถอะมันก็จบจบไปแล้ว ผมก็เรียน คุณสุรเชษฐ์ก็ได้มีโอกาส มาพบผมครั้งหนึ่งหลังจากถอนฟ้องแล้ว ก็บอกว่ามาขอโทษ บอกพี่ช่วยเมตตาผมเหมือนเดิมบอกเฮ้ย ใจเย็น คำว่าเมตตาเนี่ยแปลว่าอะไร ถ้าคุณทำผิด แล้วผมเห็นว่าคุณทำผิด ผมจะพูดผิดให้เป็นถูกนั่นไม่ได้ ผมทำไม่ได้ แต่ว่าถ้าคุณทำอะไรแล้ว มันก้ำกึ่ง ผมอาจจะไม่วิเคราะห์หรือเจาะลึกหรือวิพากษ์วิจารณ์คุณถ้ามันก้ำกึ่งกัน นะ เอาเป็นว่าผมเนี่ยมีหลักการ ผมให้ความยุติธรรมกับคุณ ผมบอกคุณเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ว่าคุณมีกิเลสที่บังตา วันนี้คุณทะเลาะกับจักรทิพย์ชัยจินดา คุณใช้ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดไปแจ้งปปช เรื่องจักรทิพย์ จักรทิพย์ก็สู้สุดฤทธิ์ คดีของพวกคุณคุณก็สู้สุดฤทธิ์ก็โอเค แต่อะไรในระหว่างการต่อสู้กันนั้นถ้ามันไม่ชอบมาพากล ผมจำเป็นต้องพูด นะฮะ ซึ่งโอเคถ้าคณะอนุกรรมการเนี่ยเขา ท่านเอกวิทย์เป็นประธานชี้บอกว่าคุณไม่ผิด เพราะว่าเส้นทางการเงินไม่ได้ไปทางที่คุณเลย กับลูกน้องคุณอีก สี่ห้า คนไม่ผิดเพราะไม่มีเส้นทางการเงินไป แต่เส้นทางการเงินมาอยู่ที่พลตำรวจโทคริส ก็โอเค นั่นคือคำชี้แจงคุณแต่ว่าถ้าสมมุติว่าตำรวจทำคดีนี้เขาโวยวายขึ้นมาก็บอกเอาทำไม คณะอนุกรรมการถึงไม่พิจารณา ข้อกล่าวหาและหลักฐานที่ตำรวจทำมา อันนั้นก็มีเหตุผลที่ทำผมต้องพูด แต่ถ้าคณะกรรมการชุดท่านเอกวิทย์ท่านยืนยันว่าท่านพิจารณาดีแล้ว เรื่องก็จบไป ผมไม่ติดใจอะไรทั้งสิ้น แต่อะไรที่มันผิดปกติผมจำเป็นไม่พูดไม่ได้ ผมใช้ชีวิตทั้งชีวิตต่อสู้เพื่อความยุติธรรมความถูกต้อง ถ้าใจผมเมตตาคุณผมก็จะเมตตาคุณในกรณีที่คุณทำถูก ไม่งั้นแล้ว ผมเสียทั้งชีวิตเพราะการถอนฟ้องผมแปดคดีนี้ แล้วทำให้ผมต้องเสียชื่อเสียเสียงอะไรต่อไปเนี่ยมันไม่คุ้มหรอก สู้คุณฟ้องผมต่อไปดีกว่า ซึ่งธรรมดาผมไม่เคยกลัวอยู่แล้ว ไม่ว่าคดีอะไรก็ตาม ผมผ่านคดีหมิ่นประมาทมาแล้วหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคดีในชีวิตการต่อสู้ของผม แต่ผมเข้าใจคุณนะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณคิดว่า คุณจะขอเป็นน้องผมอยู่เหมือนเดิมคุณเป็นได้ไม่เป็นไรผมไม่เคยขับไล่คุณ แต่คุณทะลึ่งมาฟ้องผมเอง ใช่ไหม แต่ถ้าคุณจะเป็นน้องขอให้ผมเมตตาผมจะเมตตาในสิ่งที่ถูกต้อง ท่านผู้ชมครับ คุณสุรเชษฐ์หักพาลครับ ทุกๆท่านที่ฟังผมอยู่ครับนี่คือจุดยืนของผม ผมเห็นใจ แต่ถ้าสมมุติว่าความผิดทั้งหมดตกไปอยู่ที่พันตำรวจโทคริส แล้วไม่เกี่ยวข้องกับคุณ และพวกคุณ และท่านอนุกรรมการเห็นว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆเรื่องก็จบ ไม่มีอะไร
สนับสนุนโดย แอปเบอร์รี่ น้ำแอปเปิลไซเดอร์แบบผง ชงอร่อย รสสตรอเบอรี่